สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 14 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับวันแห่งความรักนะครับผม สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆลาวสามัคคีนะครับ รอบแรกนะผมให้ 5 กับ 9 ไปผลที่ออก 25532 นะครับ เน้น 56 เนาะมา 55ซะงั้นนะครับใครรุ่นที่ 5 เข้าไปที่ 55 นะครับผม ลาวสามัคคี VIP ให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 89438 นะครับของเรา 93 เนาะ นะครับ 94 ไม่มีนะครับ 5 ไม่มาใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 94 นะครับ ลาว VIP ให้ 5 กับ 9 นะครับผลที่ออก 59195 นะครับ ในรอบนี้เนาะใครจับตัวเด่นนะครับพี่เนาะ5 กับ 9 เอาไปวิ่งไปรูดนะครับพี่เข้าไปที่ 95 นะครับแล้วก็ใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดอีกก็เด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่ 91 นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ก็ถือว่ามาทั้ง 3 รอบเลยเนาะตัวเด่นนะครับเนาะถือว่ามาทั้ง 3 รอบเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ สำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็บางครั้งบางจังหวะก็อาจจะมีเสียงไอเสียงแหบบ้างผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า อาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่เนาะก็ยังเป็นไอกระปิดกระปอยอยู่นะครับ ลาวสามัคคีรอบแรกผมได้เลข 0 กับเลข 4 นะครับพี่สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 02 03 05 42 43 45 นะครับ 3 ตัว 403 นะครับผม ส่วนลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี VIP ผมให้ไปที่เลข 9 กับ 3 นะครับพี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 91 96 98 นะครับ 34 31 36 นะครับ 3 ตัว 391 นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ให้ไปที่เลข 0 แล้วก็เลข 6 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 61 65 69 01 05 09 นะครับ 3 ตัว 061 นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆปังๆ ขอให้รับโชคกันนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ